สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมา Hard Reset ไอ เครื่อง Beyond นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็น Beyond ผมไม่แน่ใจ Beyond รุ่นอื่นมันจะ Hard Reset เหมือนกันหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง Beyond นะครับ โมเดล โมเดลตัวนี้นะครับ S U R V E นะครับ Beyond Surve ประมาณนี้นะครับ โมเดล Beyond Surve นะครับ ก็มันอาจจะ ได้เหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้นะครับ รุ่นอื่นๆนะครับ อันดับแรกถอดแบตออกก่อนนะครับ แล้วก็ใส่แบตเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ฝาหลังนะครับ จากนั้นก็ให้กด power นะครับ ปุ่มเปิด แล้วก็กด volume บวกนะครับ volume up นะครับ กดแช่ไว้ครับ นะครับ พอมันขึ้นก็ปล่อยนะครับ พอปล่อยแล้วก็เลื่อน เลื่อนด้วยปุ่มบนนะครับ อย่าเลื่อนปุ่มล่างนะครับ นี่ครับ มันก็จะเข้า แล้วก็ไปเลือกที่ Recovery Mode นะครับ เราให้กดปุ่ม ปุ่ม Volume Down นะครับ Volume ลบนะครับ กดทีหนึ่งนะครับ ถ้าเลือก เลือกเป็น Recovery Mode นะครับ กดหนึ่งที Volume ข้างล่างนะครับ Volume ลบนะครับ มันก็จะเข้าโหมดนี้ครับ พอเข้าโหมดนี้เสร็จมันก็จะมาเข้าหุ่นยนต์นะครับ อ้าว เครื่องดับนะครับ เมื่อกี้มันเข้าอยู่นะครับ แต่ทีนี้มัน เครื่องมัน จอมันสว่างอยู่นะครับ แต่จอมันมีไฟอยู่นะครับ ตัวนี้ คือมันภาพไม่ขึ้นนะครับ เอ่อ ลองผมลองเอาใหม่นะครับ จริงๆมันจะขึ้นภาพแล้วนะครับ เริ่มใหม่ หรือว่ามัน กด กดแช่ไปเลยครับ พอกดแช่ไว้ อ่า อันนี้มันขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ เมื่อกี้มันไม่ขึ้นนะครับ คือก่อนหน้านี้มันต้อง มันต้อง พอผมเลือก Recovery Mode มันต้องเข้าหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่นะครับ เครื่องนี้มันอาจจะเออๆนะครับเพราะ เครื่องนี้มันค้างนะครับ อ่า ผมจะกดดับไปก่อน กดแช่ดับ กดแช่ให้มันดับก่อน พอดับแล้วเราก็กดยกขึ้นพร้อมกันแล้วกดอีกทีนะครับ อ่าพอขึ้นอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ เราก็เลือกให้มันตรง Recovery Mode แล้วก็กด Volume Down Volume ลบนะครับ จากนั้นมันก็จะเข้าหน้าหุ่นหุ่นหุ่นนะครับ แต่เนี้ยมันไม่เข้านะครับ ปกติมันจะเข้านะครับ เครื่องผมมันอาจจะเพี้ยนนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ผมลองมันเข้าแล้ว นะครับ อ่า นะครับ จากนั้นผมจะกดแช่อันนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ กดแช่ปุ่มเปิดกับปุ่มวอลลุ่มบวกอีกรอบหนึ่งอีกแช่ไว้นะครับ แช่ไว้สักพัก มันจะเข้า Recovery Mode เหมือนเดิมนะครับ ปล่อยปุ่มนี้ก่อนครับ แล้วก็เลื่อน วอลลุ่มไปเลือก Recovery Mode นะครับ กด Volume Down Volume ลบนะครับ มันไม่เข้าโหมดแล้วนะครับ ทุกตัวจะเข้านะครับ ผมลองมาแล้วนะครับ แต่ตอนนี้มันไม่เข้าก็คือ ให้มันเข้ารูปรูปหุ่นกระป๋องเมื่อกี้ครับ กดอย่างที่ผมว่านะครับ เลือก Recovery Mode ทีนี้ผมก็จะถอดแบตนะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นนะแต่ในเนี้ยส่องดูมันมีไฟอยู่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าแบตหมดหรือเปล่านะครับ นะครับ ผมจะเข้าเหมือนเดิมนะครับ ถอดแล้วเข้าเหมือนเดิม มันจะขึ้นรูปหุ่นกระป๋องหรือเปล่านะครับ กดแช่ power power แล้วก็ อ๋อ นี่ได้เร็วกว่าเดิมนะครับ ก็ปึ๊บ เข้า Recovery Mode อ่า นั่นนะครับ เข้ามาแล้วครับ เข้า พอเข้ามาจุดนี้นะครับ จากนั้นก็ให้ กดปุ่ม เปิดนะครับ หรือว่าปุ่ม power นะครับ กับ volume up หรือ volume บวกนะครับ แช่พร้อมกันนะครับ อ่า นับไปสักหน่อยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปึ๊บ ยังไม่ได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยังไม่เข้านะครับ หรือว่าเอานานกว่านี้นะครับ เดี๋ยวลองใหม่ เครื่องมันรู้สึกว่ามันช้านะครับ ยังไม่ได้นะครับ ก็จะเข้าโหมดยากอยู่นะครับ เอาใหม่ กดอันนี้ก่อนแล้วกัน อืม อ่า ได้แล้วนะครับ ก็ใช้เวลานานสักพักนะครับ จากนั้นก็ให้ไป Wipe Data Factory Reset นะครับ กดเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ เนี่ย Data แล้วก็กด กดมาโนนี่ก็ให้ไปตรงที่ เลื่อนลงมาที่ Yes นะครับ ตอนเลือกให้เลือกปุ่ม Power นะครับ กดเลยครับ มันก็จะขึ้น Format นะครับ อ่า พอขึ้นมาก็เข้ามาเดิมแล้วก็ไปเลือกตรงที่ Wipe Cache นะครับ อ่า แล้วก็เลื่อนลงมาแล้วก็ให้กด power นะครับ ตอนเลือกนะครับ กดปึ๊บ มันก็จะ Wipe Cache ให้นะครับ พอ complete เสร็จก็เราก็กด reboot นะครับ reboot now อันแรกนะครับเนี่ยเลื่อนเลื่อนขึ้นมาเลือกแล้วก็เลือกตัวเลือกก็ power นะครับ ปุ่มเปิดนะครับ เลือก ก็รอให้มันเปิดเปิดเครื่องนะครับ ว่ามันจะได้ไหมนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องอาการค้างนะครับ ก็ข้อมูลก็จะลบหมดทุกอย่างนะครับทำวิธีนี้นะครับ แล้วก็ผมก็ลืมบอกไปนะครับ ถ้าคนที่จำ Gmail ได้ ก็ไม่นะครับ แต่ถ้าจำ Gmail ไม่ได้ไป Hard Reset นะครับ มันจะติด Gmail นะครับ มันจะติด Gmail นะครับ ถ้าติด Gmail ก็ต้องต้องปลด Gmail อีกนะครับ บางคนก็มันมันขนาดช่างก็ถือว่าปลดยากนะครับ มันมันไม่ได้ปลดง่ายๆนะครับพวก Gmail เหมือนสมัยก่อนนะครับ บางคนก็หาวิธีตาม YouTube อะครับ มันมันมีหลายรุ่น มันก็มีหลายวิธีในการปลดนะครับ เดี๋ยวดูว่าเครื่องนี้มันจะโอเคไหมว่าอาการมันก็คือเปิดเครื่องมาแล้วค้างนะครับ เดี๋ยวลอง hard reset ดูก่อนนะครับว่ามันจะขึ้นมาไหมนะครับ ถ้าไม่ขึ้นมาก็แสดงว่าเป็นที่ ฮาร์ดแวร์นะครับ ไม่ใช่ที่ซอฟต์แวร์นะครับ การซ่อมโทรศัพท์ก็อันดับแรกก็ต้องลองฮาร์ดแวร์เอ้ยซอฟต์แวร์ก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะไปดูเครื่องเลยนะครับ บางทีก็อาจจะเป็นที่ซอฟต์แวร์ก่อน เราไม่ต้องไปแกะเครื่องอะไรนะครับ ก็ลองซอฟต์แวร์ก่อน อาจจะใช้เวลานานนะครับว่ามันจะได้ไหม ถ้ามันได้ก็แสดงว่าผ่านนะครับ อันนี้เป็นวิธีการ hard reset นะครับ ผมจะมาบอกแค่ hard reset นะครับว่ามันจะคือที่ hard reset แบบเนี้ยคลิปต่อไปก็อาจจะถ้ามันติด Gmail นะครับ ผมก็จะมาทำวิธีการปลด Gmail ให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ว่ามันจะผ่านไหมนะครับดูอาการค้างแล้วไม่แน่ใจว่ามันจะได้นะครับโอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ อ่า ก็วิธีผมก็จะมาบอกแค่ตัวนี้ก็คือการ hard reset เซตเฉยๆนะครับ เพราะมีเครื่องก็จะทำ hard reset ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะดูว่าเครื่องผมมันจะมันจะขึ้นมาไหมนะครับ ถ้าไม่ขึ้นมาก็อาจจะไม่ได้ทำ เอฟ อาร์ พี ให้ดูนะครับ ปลดล็อก Gmail ให้ดูนะครับ น่าจะใช้เวลานานสักพักนะครับ ดูอาการแล้วมันเหมือนว่ามันช้ามากนะครับ ถ้าขึ้นมาก็แสดงว่าใช้ได้นะครับ ก็ต้องมากด Gmail อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นก็ เครื่องน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวก ฮาร์ดแวร์นะครับ พวกอะไร ส่วนมากร้อยทั้งร้อยก็ที่ช่างประเมินอาการก็ หนึ่งเกิดจาก การหล่นนะครับ มันถึงเป็นอาการแบบนี้นะครับ ไอ ซี มันก็จะหลุดนะครับ เพราะว่า แปดสิบ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เครื่องจะหล่นนะครับ จะรักษาดูแลดียังไงส่วนมาก พลาดหลุดมือนะครับ หล่นโดนน้ำนะครับ อันที่อันดับสองนะครับ มันก็จะประมาณนี้ โอเคครับผม ขอบคุณมากนะครับ สำหรับทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับ ก็ ผมดูอาการแล้วแหละ เดี๋ยวต้องรออีกสักพักนะครับ ว่ามันจะขึ้นไหมนะครับ ถ้า ถ้ามันขึ้นก็ผมก็จะทำคลิป ปลดล็อก เอฟ อาร์ พี นะครับ ปลดล็อก Gmail ให้ดูนะครับ ก็ขอบคุณที่ทุกคนที่กดติดตามนะครับ สนับสนุนช่อง แบบอินดี้อินดี้สไตล์อินดี้ อย่างผมนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับท่านที่ไม่ได้ข้ามโฆษณานะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ